ตัวซ้อนบอล2ครับพยายามบังไว้ตัววิกเตอร์แล้วออกขวามายังถึงเส้นหลังเปิดเสาไกลขึ้นป้องตรงนี้โอ้โหแม่เขาขึ้นพร้อมฟูลแลม บอลตรงกลางของทาง BG เก็บได้เอาเลยครับพลิกขึ้นมาโดยธีรศิลป์ค่อยๆล้อครับยังไม่มีตัวเข้าธีรศิลป์แทงช่องอีกอร์สเกเยฟยิง 1-0 ครับโอ้โห BG ขึ้นนำไปแล้วครับ
ด้วยซ้ำฮะผู้รักษาประตูของช่างไฮดูครับธีรศิลป์ให้ทะลุช่องสวยมาก อีกอยิงซ้ายแบบนิ่งๆเลยครับไม่ต้องแรงครับเน้นทิศทางครับดูความเยือกเย็นของเขาลูกนี้แปรเลียดเสียบมุมเข้าไปเลยครับนักเตะทีมชาติอุซเบกิสถานอีกอร์เซกเยฟ 1-0 ครับ
ชนาทิพย์เอาเลยครับบี้ได้ไหมชนาทิพย์ที่ตัดเข้าในขวางสนามมาเฟดดี้อัลวาเรสเฟดดี้เข้าซ้ายลองใส่ดูตรงนี้ก็ข้ามคานครับ กา เปลี่ยนแกนครับทิ้งออกขวาหวังเชิญเช้ามงชกแล้วตวัดยิงยังโดนไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ครับ ข้ามมาที่ธีรศิลป์ชนาทิพย์วิ่งทำทางธีรศิลป์ลองปัดใส่คงตรงนี้ไม่หนีมือเท่าไหร่ครับ
เนี่ย
บอลจะโต้กลับของทางพิธีวัฒน์ ต้องฝากเข้ากลางมาเฟสดี้แทงช่องนี้สวยเลยครับแล้วเป็นชนาทิพย์สมประสินชนาทิพย์จี1-1เจอกับแทสบาวนิ่งจ่ายอ้อมาช้าตรงนี้อีกทียิงโอ้ยติดเซฟครั้งที่แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหดี 2-0 ครับโดยอีกอร์เซอร์เกเยฟ
โอ้โหแปมคู่จงครับบอลที่ชนาธิปสงกระสินนะครับแล้วก็ถวายพานให้กับธีรศิลป์แปรติดผู้รักษาประตูแล้วซ้ำอีกทีกอ จังหวะนี้เนี่ยซ้ำดาบ2นะครับ โอ้แปรจังหวะแรกนี่น่าจะไปติดธีรศิลป์ด้วยโดนเซฟด้วยแต่ว่าดาบ2ด้วยขวาของอีกอร์เซเกเยฟไม่พลาดครับ ต้องชมจังหวะขึ้นมาของชนาธิปด้วยครับให้มาจุดนัดพบธีรศิลป์แปรเนี่ยติดขานิดเดียวครับ
โอ้โห
ยิงจังหวะนี้นี่ครับโดนธีรศิลป์ ไปถูกผู้เล่นของช่างไฮแล้วซ้ำอีกทีครับอีกอร์ คนเดียว2ประตูวันนี้ครับส่ง BG ปทุมขึ้นนำ2-0
โอ้โหแล้วออสการ์เปลี่ยนจุดในการเปิดเลือกมาเลยแล้วจับหวังเชิญเชาจะตัดเข้าในเปิดเสาไกลขึ้นอีกทีมันโหนมงอีกอร์สกเยฟเสยไปไม่พ้นครับ เป็นบูราเบจันบูเซเปอร์ปันโอ้โหตรงนี้เขาก็ตามมา1-2ยิงสวยจริงๆครับ
บุรามาจาครับซ้ายครับลูกนี้บอลมันโค้งเสียบโอ้โหสวยงามครับต้องยอมครับ จังหวะกดด้วยซ้ายดูครับบอลมันโค้งเข้าตรงเสียบมุมหน้าต่างเลยนะครับ
โอ้โห
ระยะประมาณ25หลาตรงนั้นกดด้วยซ้าย เนี่ยครับบอลมันหมุนโค้งแล้วเสียบตรงนี้ก็สุดปัญญาที่ฉัตรชัยจะป้องกันได้
ครับสารัตหาจังหวะบอลหลุดให้ถึงชนาทิพย์พิงไว้ก่อนแต่ขู่คนเดียวต้องโซโล่ครับชนาทิพย์เจออยู่4ชนาทิพย์หาจังหวะยังหมุนรอก่อนครับไม่มีตัวเติม เขาลงมารับหมดแล้วครับชนาทิพย์ ดีชนาทิพย์พักเก็บไว้ให้ธีรศิลป์เกี่ยวธีรศิลป์ซัดลูกนี้โอ้โห ยังต้องทุบ
บอลของชนาธิปครับจับหนึ่งทีแล้วกดเลยลูกนี้มันไม่ออกซ้ายขวาครับมันตรงตัว
ด้วยครับดูจังหวะของเกมแต่ถึงตรงนี้นี่ลองใส่สักทีหนึ่งครับไรฮันสจวตไกลเกินครับไม่ไหว หวังเชิญเชา บุราเบจันบูเซเปอร์เสียครับตรงนี้ชนาทิพย์ หมุนวนกลับมาฝากให้พิธีวัฒน์แล้วก็จบ45นาทีแรกครับ
ก็เป็นเกมที่ BG ปทุมบุกไปนำ2ประตูต่อ1นะครับได้2ประตูจากอีกอร์เซกเยฟครับนาทีที่11และ26นะครับขณะที่ช่างไฮ้ตีไข่แตกได้คืนมา1ประตูในนาทีที่31นะครับจากมิลาเมจากูซัปเปอร์ครับ
นะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับอีก45นาทีที่เหลือ ช่างไห่ ตรงนี้โอ้โหมีจังหวะให้เติมทางลีช่วยตัวสำรองลงมามีเวลาเล็งเปิดเข้ามาตรงนี้โอ้โหยังติดปลายมือของชัดชัยครับไม่ง่าย
เขาไม่มีเวลาแล้วครับบุกเข้าใส่เลยเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเปลี่ยนออกมานะครับลีช่วยครับมีเวลาเยอะเลยครับเล็งแล้วเปิดลูกนี้บอลโดนทำลายจังหวะนิดเดียวครับ เนี่ยครับชัดชัยนะครับ
ทีนะครับ มูเซปเปอร์เปิดปุ๊ดเข้ามาก็ยังไปเข้ามือชัดชัย เล็งหางเรานี่เตะ2คู่สุดท้ายนะครับตัวแทนจากไทยทั้ง BG และการท่าเรือเอาแต่อ้อมครับอภิสิทธิ์กำลังมาสดๆเจอกับหวังเชิญเชาซึ่งเติมเกมลุกเยอะแต่ครึ่งแรกอภิสิทธิ์ฝากเข้ากลางมาชนาทิพย์ เลือกให้ธีรศิลป์หาจังหวะไม่มีตัวเข้าครับธีรศิลป์เขี่ยให้เฟรดดี้ออกมาที่สารัต ชุดนี้ลองกดสักทีได้ไหมครับจ่ายออกข้างมาชนาทิพย์จี้เข้าหาเข้าในชนาทิพย์ล้ออีกทีหนึ่งชนาทิพย์ลองกึ่งยิงกึ่งผ่านปิ้นมาสั้น เอาเลยครับหนี 3-1 โดยอีกอร์เซอร์เกเยฟครับ
โอ้โหวันนี้โซโล่คนเดียวเลยครับ hat-trick hero ไปแล้วครับอีกอร์เซเกเยฟ พูดตรงนะครับ ดูชนาธิปครับดวล 1-1 นะครับหาจังหวะแล้วเปิดมาฉลับไปเข้าทางอีกอร์กดซ้ายตูมเดียวลูกนี้ไม่ต้องได้รับกันเลยครับ เต็มข้อครับนี่ครับ เด็ดขาดมากสกอร์ขยับห่างออกไปเป็น3-1ครับ BG ปทุมยูไนเต็ด
โอ้โหเราคงไม่อยากเห็นภาพอีกอร์เซอร์เกเยฟเล่นกองหน้ากึ่งปีกแล้วนะครับแบบเกมรับเหมือนเดิมดีกว่าครับขึ้นมาไม่ได้ยิงเลยตรงกลางมีช่องจ่อยแล้วชนาทิพย์ลุยไปเลยครับชนาทิพย์จีเข้าหาชนาทิพย์ติดเครื่องชนาทิพย์ แหวกตรงนี้ไม่ได้เสียหลักเอ้ามีธีรศิลป์ หมุนวนหนีอีกทีฝากชนาทิพย์ ใกล้ๆมาด้านข้างเป็นชนาทิพย์ตามเก็บชนาทิพย์ ดูจังหวะยังลุยหนีไม่ได้ผ่านมาหนึ่งครับหลบมาติอัสวากัสมา ชนาทิพย์
ดูจังหวะ ลูก 3-0 3-1 ครับของอีกอร์ครับ
จวดตามอยู่คืนกลับมา หลี่ช่วยเล่นกับหลิวเซียวหลงหลบทางเฟดดี้อัลวาเรส เงื้อหาจังหวะเปิดเสาไกลปูยังช่วยมงไว้ได้ครับบอล2อภิสิทธิ์เอาสกัดเข้าทางมาเซียวากันแต่อัดลูกนี้ชาร์จโอ้โหเอาเลยครับแม่เขากลับมาได้กับจังหวะนี้ครับไล่มา2-3นะครับจากทางมาคุสพิงโอ้ไม่น่าเสียครับลูกนี้
สามครับ จังหวะจากด้านซ้ายเปิดไปนะครับโหม่งเคลียร์มาแล้วเก็บได้ที่มาติอัสวากัสครับแล้วผ่านมาหน้าประตูลูกนี้โอ้จังหวะอาจจะเหลื่อมๆนิดนึงแต่ว่านั่นแหละครับมันทะลุมาพอดีจนถึงมาคุสพริงครับ แปรเผาขนครับให้ช่างไฮเนี่ยขยับจี้ขึ้นมาเป็น2-3ครับกลายเป็นหนังชีวิตที่ต้องลุ้นระทึกกันอีกครั้งหนึ่งครับ แปรเผาขนลูกนี้
รัฐ แล้วตอนนี้เนี่ยไม่มี2กองหน้าอย่างเซกิเยฟแล้วก็ฝั่งของธีรศิลป์ต้องหวังพึ่งชนาทิพย์หันไปมองใครโซโล่เดี่ยวไปก่อนเจอเตะตรงนี้ก็ได้ฟาวแล้วเหลืองต้องมาแล้วครับ
โดนใบเหลืองไว้อีกหนึ่งคนนะครับ เปลี่ยนตัวผู้เล่นคนสุดท้ายครับ พาทริกกูตับซันนะครับจะลงไปแทนเฟรดดี้ อาวาเลสครับ
ตรงกลางนะครับ
ทดเวลา5นาทีครับ เป็น5นาทีที่ต้องลุ้นกันเหนื่อยเลยครับ
เจาะด้านข้างอีกแล้วครับลูกเปิดเข้ามาเลยเสาไกลมีล้มลงตัดเข้ามายิงเอาตรงนี้โอ้ยยังไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับ
สุดท้ายยังติดแรงไม่ได้ครับ
โอ
โอ้โหเล้ยครับ
ยชัดใจ
โอ้โห
super save เลยครับจังหวะนี้ครับ ดูครับมาดูกันอีกทีนึงครับบอลจากทางด้านขวานะครับเปิดคอร์สมา จังหวะล้มไปเนี่ยไม่มีอะไรแล้วยิงหน้าประตูลูกนี้โอ้โหเซฟเลยครับเซฟบนปากประตูเลยครับ
โอ้โห
ยืนกันอยู่ตรงนั้นอูเล่ยครับ กดด้วยซ้าย ม
โอ้ชาววัดเซฟก่อน
ี ชวัฒน์ครับชวัฒน์กับชัดชัย โอ้โห อูเล่ย
นาที 93 ชนาทิพย์ลากให้หมดเวลาเลยครับอีก3นาทีครับ ได้ไหม
เข้ามุมแล้วจังหวะนี้ครับเข้ามุมแล้ว
เอาไป เอาออกขวาไปต้องเข้ามือที่เปิดมาลุย
เอาแต่สี่ก็จบไปเลยฮะเอาพาทริก
ปาติกกุตับสั้นปาติกโยกปาติกเข้าซ้ายปาติกยิงโอ้โหยังติดครับแล้วแถว2ไม่มีอาทิยสวากัส ออกขวาหาจังหวะบอมเปิดเข้าใส่ขึ้นมองตรงนี้เบาครับยังเข้ามือของชัดชัย
โอ้โหเห็นนิ่งเลยครับบอลนี่โจมตีมาไปไปมาๆก็ลูกกลางอากาศก็น่ากลัวอยู่กันโมงตั้งไปนะครับจังหวะนี้โมงตั้งเข้าไปแต่ว่าตัวซ้ำไม่มีครับออสการ์
บอลมันป้วนเปี้ยนอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ที่มาเทียสวากัสลุยเข้ามาทิ่มช่องนี้เตะสกัดเอ้าไปโดนผู้เดียวกันเองสุดท้ายบอลตกมาแล้วกลายเป็นว่าต้องไปเสียเตะมุมครับ โอ้เข้าใจได้ครับตรงนี้ของเขากำลังเร่งอยู่นะครับ
ครับ
นาทีสุดท้ายนะครับ ช็อตนี้ เตะมุมของทางมาเทียสวากัสเปิดเข้ามาป่งโอ้โหเหมือนจะไปโดนเขามงออกเองครับ
เอาละครับช็อตนี้ต้องสุดท้ายแล้วครับ
หนุนยาวของทางออสการ์ขึ้นมงโอ้ยโฉมตรงนี้ ปล่อยออก
เรียบร้อย หมด
เรียบร้อย โอ้โหบีจีปทุมทำได้ครับชนะจ่าฝูงของลีกจีนอย่างช่างไห่ SIPG แล้วผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มของศึก AFC Champions League ครับ
3-2ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับสุดท้าย BG ปทุมยูไนเต็ดทำได้สำเร็จนะครับ